เดี๋ยวจะพาไปดูอุปกรณ์ที่ควรจะมีนะคะสำหรับการขึ้นถ้ำไม่ว่าจะเป็นถ้ำนาคีอย่างที่เมย์ขึ้นนะ แล้วก็เชื่อว่านาคาก็จะต้องใช้สิ่งเหล่านี้เช่นกันนะคะ จะบอกว่านี่ก็คือ ก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราก็ได้ถามผู้รู้นะคะ ว่าจะต้องใช้อะไรยังไงบ้าง ไปดูอย่างแรกเลยค่ะ นี่เลยค่ะ รองเท้านะคะ อันนี้ซื้อจาก Decathlon นะคะ เขาจะมีหลายรุ่นเหมือนกัน แต่พอยอยู่ตรงนี้ นี้ค่ะ ตรงพื้นรองเท้านี่คือสำคัญมากนะคะ คือเวลาไปเลือกซื้อเนี่ย บอกเขาเลยว่าเราจะไป เดินป่า เดินเทรล เพื่อหรือว่าบอกไปเลยค่ะว่าไปถ้ำนาคานาคีอะไรเงี้ย เพราะว่า ดอกยางนะคะ แล้วก็ความสบายของการใส่รองเท้าเนี่ย มีผลต่อการเดินมาก เดี๋ยวจะตัดภาพให้ดูว่าเวลาเราเดินพื้นมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้ววันที่ไปอ่ะ เผอิญว่าฝนมันตกเมื่อคืนด้วย มันก็จะมีความสไลด์นิดนึงอะนะคะ จะบอกว่าคู่นี้ใส่สบายมาก แล้วสีสวยมากอะนะคะ ดูดิ ร่องรอย มันทำให้แบบ ช่วยได้เยอะ พูดเลยว่าช่วยได้เยอะ ต่อมาเลยนะคะ อยู่บนห้องนอนค่ะ อ่ะ ให้ดูก่อน ครีมกันแดดนี้สำคัญมากนะคะ คือทั้งหน้าทั้งตัวเลยนะ แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ ถุงมือ เห็นไหม ว่าถุงมือเป็นเงี้ย เป็นยางๆ เป็นเหนียวเหนียว เวลาดึงเชือกอะค่ะ เวลาเราเดินมันจะมีบางจุดที่จะต้องจับเชือกหรือว่าจับต้นไม้อะไรเงี้ย ตัวเหนียวเหนียวเนี้ยช่วยเกาะได้ดีค่ะ ต่อมาถุงเท้าแน่นอนเราใส่รองเท้าก็ต้องมีถุงเท้า อันนี้แล้วแต่เลย ส่วนตัวก็ ถุงเท้าที่มีอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้ เขาเรียกอะไรอะ ถุงแขนนี้แล้วแต่นะ เพราะว่า ส่วนตัวค่ะ ใส่เสื้อกันลมเพราะณวันที่ไปอ่ะ มันคือหนาว ก็เลยใส่เสื้อกันลม ถ้าใส่เสื้อกันลมก็ไม่ต้องใส่ตัวปลอกแขนนะคะ นี่ แต่ท้ายที่สุดพอเดินแล้วแบบตัวมันเหนอะหนะมันก็หงุดหงิดเนาะ ก็ถอดกันอยู่ดี ถอดกันอยู่ดี เนี่ยค่ะ จะเป็นอารมณ์แบบอย่างเงี้ย คล้ายๆถุงน่องแต่จะ หนากว่า เดี๋ยวของพวกนี้จะ แปะลิงก์ไว้ให้เท่าที่ได้นะ เพราะอย่างอันเนี้ยเราก็ซื้อจากข้างนอกเหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจว่าใน Shopee มีไหม เดี๋ยวจะพยายามแปะไว้ให้นะคะ ถุงข้อมือก็ไว้กันแดด แต่ กว่าจะใส่เนี้ย แนะนำว่าก็คือครีมกันแดดด้วยเนาะ อันนี้ก็แนะนำเหมือนกันคือหมวกอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าแบบแล้วแต่คนเป็นคนที่รู้สึกว่าใส่แบบเนี้ยแล้วความร้อนมันระบายดีอะไรเงี้ยหรือบางคนชอบแบบคลุมทั้งหัวก็แล้วแต่ใส่หมวกก็ดีค่ะ กันแดด
สุดท้ายก็เป้นะคะ ซึ่งมันอยู่ข้างบนโน้นของมันทับแล้วอะแล้วแต่เลยเป้แต่อยากแนะนำว่าเป็นแบบ ผ้าที่มันเหมือนผ้าร่มแต่มันจะเป็นหนาๆหน่อย ตัวที่ใช้อยู่อะค่ะมันเป็น Adidas เดี๋ยวจะขึ้นอินเสิร์ตรูปให้ว่า ตัวนี้แหละที่ใช้
ส่วนตัวตอนแรกเตรียมพัดลมจิ๋วไว้ตรงคอแต่พอณวันที่เดินมันเย็นพอดีอะค่ะ ก็เลยไม่ได้เอาไปก็คือมันเกะกะแหละ เอาจริงๆนะ ถ้าบอกเลยอะ เดินแล้วมันเกะกะ ก็แนะนำว่าก็ไม่ต้องหรอก แม้แต่แบบผ้าขนหนูที่คิดว่าจะได้เช็ดก็ไม่ได้เช็ด น้ำพกไป1ขวด ก็ได้แค่จิบแรกตอนที่แบบเหมือนช่วงวัดใจอะพอมันฮึบครั้งนั้นฮึดใจเดียว มันก็ขึ้นได้ตลอดก็เลยไม่ได้เติมน้ำอะไรเลยค่ะ ก็เอามาแชร์กันนะคะ เผื่อใครที่กำลังจะเตรียมตัวไปนะ ถ้าใครไปแล้วอย่าลืมเมนเล่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย